ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel Home ในคลิป
อ่ะฮะ
Battle วันนี้จะเป็นการ Battle ระหว่าง Dark Irregulars ที่มีของใหม่จากงาน TCC ใช่ไหม
ครับ
ชื่องานไม่น่าผิดนะ
TCC TCC
ที่เอามาเสริม เพราะเขาบอกว่าอย่าทำให้ Dark Irregular เก่งคือก็เป็นสาย Amon เลยทีนี้เป็น Amon เลยกับ
ครับ
Dimension Police สายอะไรนะ
ฮีโร่อวกาศ
ฮีโร่กัดคอนมิกฮีโร่
คอสมิกฮีโร่
จริงๆ ชื่อภาษาไทยมันอ่านแล้วมันไม่พออ่ะภาษาอังกฤษอ่านเพราะเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราตัดกันที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไงมันยาวไง
ใช่ ถ้าเป็นคอสมอกฮีโร่ได้ปะ
อืม
เฮ้ยคนละตัวกัน
โหเปลี่ยนทั้งมือเลย
ทางน้ำหนักไม่ถูกเลยจะเปลี่ยนอะไรดี เปลี่ยน3แล้วกัน ก็เรียกว่าดีก็เปรียบเทียบจริงๆก็ชัดไอ้ Dark Irreg นี่ก็เตรียมออกเนาะ
ใช่
ไอ้ไดเมนนี่ก็เล่นได้แม่งทุกสายเลย
ตอนนี้เล่นได้หมดเลยนะ
ต้องอะไรนะฮินิกแมน
ฟินิกแมน
พีค
มันหกได้ลองแล้ว
ลองแล้ว6ได้
ขึ้นเกียร์สามปุ๊บใส่เลยหกได้
ใครทัน เรื่องปล่อยปุ๊บนะโอ้โหรู้เรื่อง โอเคมาเสาถ่วงแล้วกันมา
สาม สี่ โหไม่เปลี่ยนแล้วจริงดิ
จริงอ่ะ3ครับ
ให้ตายเหอะ ห้า
โอเคอ่ะเริ่มเลย
เดินจั่ว
เนาะ
ผ่านจบเทิร์น
โอเค เข้าเทิร์นจั่วครับผม ไร ตีอย่างนี้แหละไม่มีอะไรเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
12
12
ใช่ถ้า18เขาจะให้เลือกตั้ง
เข้าเข้าโอกาส
ไม่มีอะไรครับ จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว แอซิด
เจอไหม ตี
ไลท์
ตัวนี้มีน้องๆเขาถามเข้ามา
อ่ะฮะ
ว่าที่เมื่อวานโทรถามมาแปะว่ามันชิ่งพลังได้หรือเปล่า
ได้เลยไม่นับ phase
สรุปมันชิ่งได้มันอยู่ใน main phase นะครับนะ สรุปทำได้นะครับผม
auto เลยไม่นับ phase
ใช่
สวยงาม นี่นะ
อ่ะฮะ
เอาออกไปสอง อย่างสองอ่ะวางไว้นี้
วางไว้นี่เลย วางไว้นอกเกม
ได้ละทีนี้ก็ตี14,000
วันไดครับ
ได้เดียวเนาะ
เหมือนชื่อของ Google ไงไม่รู้อะวันได
ผ่านผ่านผ่าน
มาเติมจั่วครับ อ่ะตี
เท่าไหร่อ่ะ
12
อืม โอกาส
เฮ้ยเกรด2ไปไหนเนี่ย
อ่ะเนาะ ก็
เล่นเด็กนี้ assist ก็ไม่ได้
ไว้ เอาแล้วตอนนี้เอาหมดอะ
เอาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว ลง
ตาแดงโอเคครับ เสิร์ฟซะ
จริงๆอันนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่แบบแอบดู deck ตัวเองได้เลยนะเนี่ยวิธีเนี้ย
ใช่
จริงมันก็ไม่แอบหรอกมันก็ search อะคือมันก็ดู deck ได้อะ
คำว่า search ก็ดู deck ตัวเองได้อยู่แล้วไง
อืม
ตามกฎตามมารยาทอะไรมันก็คือการดู deck ตัวเองนั่นแหละ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจการนับโซน open เหมือนกันบางทีช็อตจะเป็นจะตายอย่างเงี้ยมานับโซน open <laughs> เขานับได้ที่เขาเหลือเท่าไหร่แล้วก็ไม่กาดอย่างเงี้ยนะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ7,000ไม่เอามาเป็นการนับความเป็นไปได้ไง
5,000
16,000
เข้าเลยเกรด2จัว 5,000 van จัวหนึ่ง
จบ turn
เข้า turn จัว สรุปให้เล่นแค่นี้ใช่ไหม
ยังไงยังไง
สรุปมีให้เล่นกันแค่นี้ใช่ไหมจะได้เล่น
เอายังไงยังไง กักก็ได้ก็ไม่ว่าอะไร
ถ้ามันกักนี่มันจะวันละกักวันละแบนเลยนะ ก็ต้องเล่นนะ เขาปูมาขนาดนี้แล้วถ้าจะเป็นกบกุ้งไก่ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ไหนไหนยังไง เฮ้ย บ้านอ่ะ
skill ครับ counter blast 1 rest ตัวเองชาร์จ 2โดลีนเห็นชาร์จ2บวกไป6,000
อืม วางเต๋าวางเต๋า
วางเสาและตัวเนี้ยอันนี้จะโยนเทคให้ตัวนี้
อือหือ
ตัวเนี้ยจะบวกพลังตามการ์ดที่อยู่ใน soul
อืม
อันนี้ตีข้าง 7,000 2ไปไหนวะลองเล่นอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ ไม่ให้
ไม่มีโคน ดูเดี๋ยวดูเลย อ่ะอันนี้
อือหือ
12บวก เป็น18บวก3บวก6,000เป็น18 18โซ2 19 20 20ตีแวน
โอเคโนกะ
อ่ะเช็คเลย จบ
สแตนด์รอ
มันตูดูดูมากเลย เขาอยู่เกรด1เขาอยู่เกรด3เราจะเล่นเด็กมะเร็งเหรอเนี่ย
สงสัยจะเป็นอย่างนั้น
เด็กมะเร็งมะเร็ง มะเร็งเต้าตึง หลบด้วยมีหลบด้วย โอ้ยืนตัวใหญ่ยืนตัวใหญ่
ตีแวน
โคตรขู่อ่ะอุ้ยเข้าเลย
18
5,000 คี 12,000
ตีแวน16
16ไม่การดมา
ไม่กล้านะสแตนพลัง
ยังจะมาแตนอีก ไม่มีอะไร
ตีแวน
เกรด2ไปแล้ว
16
อ่ะหมื่น
ผ่าน
สแตน ก็ คือไม่ได้อยากเล่นการ์ดเกรดนะมัน assist ไม่ได้จริงๆตัว deck อะ
ถ้าไม่ถึง assist ไม่ได้อ่ะ
มือมันน้อยอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ assist นี่คือแบบ
เดี๋ยวเละเทะ ใช่
ไปเลยใช่ไหม
มันไปเลย อ่ะ นี่เข้าโซ
อ่ะฮะ
พลังให้ 3,500 ให้ฝั่งนี้
อือหือ
ให้ตัวนี้ 1,000 3,000 อ่ะโอเค
อืม
ต่อมาปุ๊บ skill counter blast 1 rest charge 2อันนี้เห็น1นะ
อ่ะฮะวางเต๋าวางเต๋า
วางเสาก่อน อ่ะชาร์จ2พลังให้ van
อือหือ
อีกตัวหนึ่งคว่ำชาร์จอีก2
นี่มัน deck มะเร็งนี่หว่า
เฮ้ยอย่าเรียกว่ามันเล็งมันสกู <laughs> พลังให้ข้างโดรีนเห็น5ในโซมี1 2 3 4 5 6 7 14 van เอ้ย14 van ถูกละ
No guard
วิแวนพลังข้าง
นะฮะ อยู่ไม่ออกเลยอะ
อันนี้
ให้ตายเถอะ
เริ่มต้นที่12 12 ได้1ที่ 17โอเคจบ
เอางี้ละกัน เออ GG เอางี้ละกัน
โอเคได้
อ่ะเนาะแฟนรอ
ผ่าน เหลือ2ไปไหน อาแปะบอกมึงก็อยู่ในโซมึงไง
เออไม่เห็นยากเลย
เด็กมะเร็งเด็กมะเร็ง ไม่ได้มะเร็งตีไม่ได้
6,000หรอ
รูปแบบเด็กเขายังปั๊มมือขึ้นได้ไงรูปแบบเด็กนี้ปั๊มบันเทิงเจ๊ง
เฮ้ย อ๋อได้นี่หว่าเออ8,000ข้าง
ข้างด้วยเอาปล่อยก็ได้
อ่ะตีแวน
เท่าไหร่นะ
18,000
18,000ยืน 17,000ด้วยกรีด ไม่กะ
อือหือ
5,000แวนฮิวไม่ได้เป็น 11,000
อืม อ่ะ21
จัวหนึ่งก่อน PG
โอเค จบเทิร์น
สแตนดอ อะไรที่ทำแล้วมันไม่คุ้มเราก็จะไม่ทำ
นี่มันมะเร็งอ่ะเด็กมะเร็งอ่ะ
ไม่ได้มะเร็ง
โห
มันไม่ขึ้น อ่ะอันนี้บวก3ตัวนี้บวก 3,000 นะ แล้วก็อันนี้บวกอีก 3,000
อือหือ
เพราะมีตัวเข้าโซ ลงไป เลสเคาน์เตอร์บาร์ชาร์จ2อ่ะให้ตัวนี้
อือหือ อือหือ
ตัวนี้จะบวกการ์ดตามในโซตัวนี้จะบวก3ครั้ง
อือหือ
ตัว3 6ยืนกำอยู่ตั้งนานหา3ไม่เจอ อ่ะตีแวน12เฮ้ย 7,000 โทษที
เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้เข้า 7,000 เอง
7,000
ใช่
7,000ก็อ่ะ16
มิด
อืม
นี่เป็น18 18มีโซมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 18 23อันนี้7 13 13 9ก็23เท่ากัน
เลือกสักข้าง
ข้างนี้
โอเค
ที่พลัง อันนี้ เป็น18บวก 3,000 เป็น 18 18บวกอีก10โซเป็น8,000บวก10โซเป็น18
อือหือ
18,000แวนขอ10,000
อืม
อันนี้6 3 18 18เท่ากันโอเค PG หงายแดมด้วย
พีจี ยังไม่ได้ใช้เลย
เอาเหรอ
อ่ะเนาะ
จบ
เป็นเด็กที่เพิ่งสไตล์นะแต่
ไม่ได้แกล้งมันสกูจริงๆ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้แกล้งบอกว่าไม่ได้แกล้ง
ให้ตายเถอะโรบิน เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมคนเรา
ไม่ได้เล่นอย่างนี้มันไม่ <laughs> มันสกูจริงๆ
ได้ ตีแวน15
เงิน
ตีแวน16
ได้มา
โอกาสเลย
ได้ ไม่มีอะไร
ตีแวน18
อุ้ยลาก่อยฮิวเปล่า
อ้าว
ตาย ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Dark Irregular กับDimension Police
ใช่
เนาะก็
วันนี้ลาทั้งเด็กกันตอนนี้สภาพที่ไงมันเด็กวันนี้ลาเลยทำอะไรไม่ได้
<laughs> ไม่มีอะไรเลย ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันทำให้ Dark Irregular เก่งขึ้น เพราะว่าเนี่ยมันสกูมันไม่ได้แกล้งนะเนี่ยสกูจริงจังด้วย
อือหือ โอ้โห
<laughs> มันสกูจริงจังคือไม่ได้แกล้งเขาว่าเอ้ยสกูนะคือมันไม่มีเกรด2แล้วก็ Dark Irregular เป็น deck ที่ assist แล้วมันไม่มีความคุ้มค่าเลยเพราะว่าตัวเล่นมันเล่นทุกตัวแล้วมือมันน้อยอยู่แล้วแล้วเราไปทำให้มือมันน้อยลงเราแต่ว่าในสายอามอนก็จะมีตัวใหม่ที่ออกมาจากงาน
อือหือ
TCC เนาะมาช่วยปั๊มปัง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 เข้าไปนะครับนะมันทำให้เห็นว่าเล่นกับสาวกแห่งอามอนน่ะง่ายแค่ยืนเป็นสาวกแห่งอามอนพอนี่แค่นี่ยังขนาดไม่ขึ้นเกรด3ยังมี10โตได้เลยแล้วถามว่าเกรด2อยู่ไหนอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
อือหือ ในโซนแหละ
<laughs> อยู่ในโซแล้วแหละนะครับนะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Battle ครั้งหน้าพวกเรานะผมสวัสดีครับ